ชื่อเรื่อง เจ้าหนูและเจ้าแมว ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีเจ้าหนูตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าน้อย และเจ้าแมวตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้ามุก อาศัยอยู่ใกล้ๆกันแม้ว่าเจ้าหนูจะเป็นสัตว์ที่มีความคล่องแคล่วและรวดเร็ว ส่วนเจ้าแมวเป็นสัตว์ที่มีความสง่างามและปกติเป็นศัตรูกับหนูแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการแก้ไขปัญหา เจ้าน้อยเป็นหนูที่มีขนสีเทาและมีดวงตาแวววาวเขามีความสามารถในการหาทางหลบหลีกและหาของกินได้อย่างรวดเร็วเจ้าน้อยเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดและมีความกล้าหาญ เจ้ามุกเป็นแมวที่มีขนสีขาวและมีดวงตาสีฟ้าเขามีความสามารถในการจับหนูและมีความสง่างามในการเคลื่อนไหวเจ้ามุกเป็นสัตว์ที่มีความรอบคอบและชอบความสะอาด วันหนึ่งขณะที่เจ้าน้อยกำลังหาของกินในบ้านร้างเจ้าแมวเจ้ามุกก็มาพบเจ้าน้อยและพูดว่าเจ้าน้อยเจ้าไม่กลัวฉันหรือทำไมเจ้ายังกล้ามาหาของกินใกล้ๆฉัน เจ้าน้อยตอบว่าฉันรู้ว่าเราเคยเป็นศัตรูกันแต่ตอนนี้ฉันคิดว่าการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของเราทั้งสองในการช่วยเหลือกันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เจ้ามุกยิ้มและพูดว่าฉันเห็นด้วยกับเจ้าเจ้าน้อยฉันคิดว่าการใช้ความสามารถในการจับหนูและการดูแลความสะอาดก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าน้อยพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสามารถในการจับหนูและมีความรอบคอบแต่ฉันก็เชื่อว่าการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของเราทั้งสองในการช่วยเหลือกันก็มีความสำคัญ ไม่นานหลังจากนั้นเมืองเล็กๆนี้ก็ประสบปัญหากับการระบาดของแมลงที่ทำลายอาหารและพืชผลเจ้าน้อยและเจ้ามุกเห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายและผู้คนในเมืองต้องการความช่วยเหลือพวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถของพวกเขาในการแก้ไขปัญหา เจ้าน้อยใช้ความสามารถในการหาทางเข้าไปในที่แคบและหาวิธีการขับไล่แมลงส่วนเจ้ามุกใช้ความสามารถในการจับแมลงและกำจัดแมลงที่ทำลายอาหารและพืชผล พวกเขาทำงานร่วมกันโดยเจ้าน้อยเป็นผู้สำรวจเส้นทางและหาวิธีการขับไล่แมลงส่วนเจ้ามุกทำหน้าที่จับแมลงและกำจัดแมลงที่เป็นภัย เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและแมลงถูกขับไล่ออกไปผู้คนในเมืองก็ได้รับความปลอดภัยและสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเจ้าน้อยและเจ้ามุกได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จในชีวิตมาจากการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกัน บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการช่วยเหลือกัน การใช้ความสามารถที่แตกต่างกันในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิต จุดเด่นของนิทาน นิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการใช้ความสามารถที่แตกต่างกันในการช่วยเหลือกัน การใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิต